โธ่โพลี่เธอต้องใส่ชุดให้เรียบร้อยนะ หากเพื่อนๆมีกระดาษแบบนี้ อย่าทิ้งเชียวล่ะ วาดรูปวงกลม วาดวงกลมเล็กๆอีกอันด้านใน ตัดแบบนี้ จากนั้นก็พับ ใส่กระโปรงให้เธอ แล้วก็ตามด้วยเข็มขัด จากนั้นก็เอาผ้าแบบนี้เป็นเสื้อ เย็บเข้าไปด้วยกันเลยนะทุกคน ใส่ปกเสื้อสีขาว จากนั้นเราก็จะทำแจ็คเก็ตเพื่อไม่ให้เธอหนาวไงล่ะ ทำกระเป๋าทั้งสองข้าง จากนั้นก็ติดกระดุมจากกระดาษแข็ง เอ้าชุดนี้เหมาะกับเธอจริงๆเลยนะโพลี่ ต่อไปเราจะตัดถุงขยะแล้วถักเปียเข้ากับผมหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งเราจะใช้ที่ห่อผลไม้แบบนี้ พวกเธอว่าฉันสวยมาก สวยที่สุดเลย ติดที่คาดผมจากผลไม้แล้วก็ติดโบเข้าไป ใส่ถุงเท้าเข้าไปเลย ตัดจุกวาย สอดเชือกเข้าไป แล้วทำเป็นรองเท้าส้นสูง เสื้อผ้าของเธอต้องสกปรกนิดหน่อย ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วล่ะ โพลี่ตื่นขึ้นในตอนเช้าในวันที่แสนสดใส ได้เวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วสิ ฉันต้องตื่นเช้ามาก เพราะฉันใช้เวลาในการแต่งตัวนานเลยจำไม่ได้เลยว่าเสื้อแจ็คเก็ตฉันเอาวางไว้ไหนตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้ นี่เป็นชุดเดียวที่ฉันมี อาหารโปรดของโพลี่คงหนีไม่พ้นขนมปัง ปกติฉันไม่ค่อยชอบกินอาหารเช้าที่บ้านหรอก ฉันชอบเอาอาหารไปกินข้างนอกบ้านนะ ที่นี่แหละคือที่ที่ฉันชอบมาประจำเลย ที่นี่มีที่นั่งแสนสบาย ฉันชอบเอาอาหารมากินที่นี่ แล้วก็ชมบรรยากาศของธรรมชาติ พวกแกหิวหรือเปล่า มองแบบนี้ต้องหิวแหงเลย งั้นฉันจะแบ่งเศษขนมปังให้แกก็แล้วกันนะ เฮ้ย ฉันเลยอยากจะมีชุดสวยๆใส่เหมือนคนอื่นบ้างจัง บางทีน้ำพุนี่อาจจะช่วยขอพรให้ฉันได้ เขาเชื่อกันว่าหากเราโยนเหรียญลงไปคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริงไงล่ะ โกลดี้เธอชอบนำผ้าที่มีราคาแพงที่สุดมาทำเป็นชุดของเธอ ดูเสื้อสีทองของเธอสิทุกคน ผ้าผ้าสีทองแบบนี้ กระโปรงแบบนี้จะส่องประกายเมื่ออยู่ที่แสง ใส่กระโปรงให้เธอได้เลย จากนั้นใส่เข็มขัดที่ทำจากผ้าหนังสีดำ ดูดีสุดๆไปเลยล่ะ ตัดผ้าหนังแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ฟิลเตอร์สีทองเข้าไป ปกคอสีทองช่วงนี้มาแรงมากติดกระดุมด้วยลูกปัดสีขาว ต่อไปเราจะมาใส่เครื่องประดับให้เธอกัน ใส่โซ่เข้าไปที่เอวของเธอ สร้อยข้อมือจากทอง สร้อยคอแล้วก็ต่างหู ใส่ถุงเท้าเข้าไปแบบนี้ โกลดี้เธอชอบใส่รองเท้าที่เคลือบด้วยทองไปโรงเรียนของเธอ โกลดี้เริ่มเช้าที่สดใสของเธอด้วยการอาบน้ำ ว้าว น้ำมันมาร์กหน้าทองคำใช่ไหมเนี่ย ระหว่างที่ฉันกำลังมาร์กหน้าด้วยทอง ฉันจะเปลี่ยนชุดซะเลย ห้ามมองนะทุกคน ฉันชอบชุดนี้มากๆเลย เข้ากับฉันสุดๆโต๊ะเครื่องแป้ง น้ำหอมแสนแพง แล้วก็เครื่องแต่งหน้า ฉันชอบแต่งหน้า แล้วฉันก็ชอบใส่เครื่องประดับสุดๆ อยู่ไหนกันนะ ฉันต้องลืมไปไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลยอ๋ออยู่นี่เองกำไลทองของฉันหรือเปล่า เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็แต่งตัวไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียนได้เลยทุกคน ฮอลลี่เธอมีงานอดิเรกสเก็ตบอร์ดไง แต่เราจะเอาเปลือกไม้มาทำอะไรงั้นเหรอ ระบายสเก็ตบอร์ดเก่าด้วยสีน้ำตาล พอสีแห้งแล้วให้นำเปลือกไม้มาติดได้เลย ตอนนี้เราก็ได้สเก็ตบอร์ดของพอลลี่ของเราแล้ว ว้าว ที่สวนสาธารณะมีคนกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดเยอะเลย มาโรงเรียนด้วยสเก็ตบอร์ดสนุกกว่านั่งรถบัสอีก พอลลี่หวัดดี ไงสาวๆ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเธอเล่นเป็นด้วย ว้าวนี่มันเจ๋งมากเลย ฉันขอลองหน่อยได้มะ ไปเลย <laughs> สเตฟานีเธอเล่นสเก็ตบอร์ดได้อย่างง่ายดายเชียว ไปฝึกจากไหนกันนะสาวๆ ไม่ค่อยง่ายเลย แต่ฉันชอบดีไซน์มันนะ เธออยากจะอยู่เล่นสเก็ตบอร์ดกับเราหรือเปล่าโพลี่ ฉันต้องไปโรงเรียนนะ ไว้เจอกันนะ ในที่สุดก็มาถึงโรงเรียนสักทียื้ยนี่ฉันมาสายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่มันเสียงอะไรจากที่ไหน นี่มันเฮลิคอปเตอร์นี่นะ ไม่อยากจะเชื่อว่าโกรดี้ของเราเธอจะมาโรงเรียนโดยการนั่งเฮลิคอปเตอร์มาแงฉันโกรดี้ คือฉันได้ย้ายโรงเรียนมาเพราะว่าเรียนแย่สุดๆอะ นั่นมันอะไรอะสเก็ตบอร์ดเหรอ ใช่ ฉันทำเองอะโอ้กระเป๋านั่นแบรนด์เนมหรือเปล่า ฉันไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเลย ฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะ เราเข้าไปกันดีกว่านะ มีคนไปด้วยแบบนี้ฉันจะได้ไม่ตื่นเต้นไง ปลิ้นฐานของกระเป๋าโดยใช้รูปหลุยส์วิตองฉบับลาลิลูแบบนี้ พับตรงขอบ จากนั้นก็คลี่ออกให้เป็นแผ่น ติดขอบทุกอันเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราจะนำผ้าหนังแบบนี้ แล้วก็ห่วงสีทองมาจับที่กระเป๋า ตกแต่งด้วยเพชรปลอมตรงข้าง แล้วก็ลูกปัดทำเป็นขาของกระเป๋า นี่คือ Limited Edition มันมีแค่สองใบในโลกเท่านั้น แล้วโกลดี้ก็เป็นหนึ่งที่เป็นเจ้าของ โกลดี้มีห้องที่เต็มไปด้วยกระเป๋าของเธอ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ วันนี้ฉันเอากระเป๋าอันไหนไปดีนะ อันนี้ฉันก็ใส่มาตลอดเลย ไม่เอาดีกว่า สีนี้ก็น่าเบื่อสุดๆไปเลย อันนี้ก็เหมือนว่าฉันถือเพชรไปด้วยตลอดเวลา ใส่ของได้นิดเดียวเอง นี่เลยใบโปรดของฉัน จากลาลิลูหลุยส์วีตอง สวยไหมล่ะทุกคน ทันใดนั้นโกลี่เธอก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าของเธอ เลสลี่หวัดดี โกลดี้ ในที่สุดเธอก็ได้ย้ายโรงเรียนมาเรียนเดียวกับฉันน่ะ ว้าว ลาลิลูหลุยส์วิตองของจริงใช่ไหมะดูเพชรนั่นสิ ไม่อยากจะเชื่อเลย วาดฐานของกระเป๋ากระดาษ จากนั้นก็ตัดเส้นออก ติดขอบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทำที่จับกระเป๋าด้วยเชือกสีเดียวกัน ฉันไม่มีที่ใส่สมุดเลย อยากได้กระเป๋าจัง พอลลี่กำลังขี่สเก็ตบอร์ดของเธอไปโรงเรียน ฮะ เหมือนฉันเห็นอะไรที่กองขยะนั่นน่ะ อย่างนี้ต้องเข้าไปดูซะแล้ว <gasps> นี่มันกระเป๋าที่ยังไม่ได้ใช้นี่นา ทำจากกระดาษซะด้วย ใช้กระดาษแบบนี้แหละ รักโลกจะตายไป ตอนนี้มันก็เป็นของฉันแล้ว เขียนชื่อซะเลย Perfect กล่องนี้เราจะทำเป็นตู้ล็อกเกอร์ แต่ตรงขอบแบบนี้ติดกล่องด้วยพลาสติกเงาสีทองเข้าไป ล็อกเกอร์ก็จะต้องมีล็อกแล้วก็รหัสกันขโมยนะเข้าใจมะ ทำรูระบายอากาศ จากนั้นก็ติดเพชรปลอมเข้าไป ทีนี้เราก็ใส่ชั้นวางข้างในของล็อกเกอร์ได้เลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือรูปของโกลดี้ หากเธอจะเอาของออกมา คุณจะต้องมีรหัสในการเปิด โกลดี้เป็นคนเดียวที่รู้รหัสเนี้ย โกลดี้กำลังคุยกับเพื่อนของเธอ เออฉันต้องไปเอาสมุดก่อนนะ ฉันต้องเข้าเรียนสายแน่เลย ฉันจำได้ว่าเอาสมุดไว้ในนี้ ไม่ ไม่ ฉันไม่ได้อยากได้เงินตอนนี้ซะหน่อย สมุดวิชาคณิตของฉันอยู่ไหน อยู่นี่เอง โกลดี้จะดีเหรอที่เธอขนเงินมาเยอะขนาดนี้ นำกระดาษสีขาวมาแบบนี้ โพลี่จะต้องมีกระดาษจดในห้องเรียน ระบายที่จับของสมุดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นำหมุดมาติดไว้กลับกระดาษ จากนั้นก็ม้วนได้เลย แค่นี้โพลี่เธอก็มีสมุดให้จดแล้ว โพลี่เธอนำสมุดเล่มนี้ไปด้วยทุกที่ โดยเฉพาะที่ใต้ต้นไม้ เอาล่ะ เรามาทำการบ้านกันดีกว่า มาดูกัน A บวกสองโอ้ดินสอฉันหักอีกแล้วอ่ะเนี่ยเฮ้ยฉันจะต้องหาถ่านใหม่อีกแล้ว นี่คือ iPad รุ่นใหม่ล่าสุดจากโรงงานลาลิลู เรามาดูวิธีการทำเลย ตัดกระดาษจากที่เราปริ้นทำให้รูปหนาขึ้นโดยการใช้กระดาษแข็งเพิ่มอีกชั้น คุณสามารถถ่ายรูปออกมาได้อย่างชัดเจนด้วยกล้องสามตาแบบนี้ ไม่แค่นั้น คุณสามารถถ่ายเซลฟี่ได้อีกด้วย ไม่หมดแค่นั้นนะ เรายังมีเพชรติดตรงขอบของ iPad อีกด้วย ฉันสามารถดูช่องลาลิลูได้ทุกที่บน iPad เครื่องนี้ ไม่นะ สายอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ เข้ามาสิ ขณะนั้นเอง เธอก็ได้เอา iPad ออกมาจากกระเป๋าของเธอ เธอสามารถดูกับฉันได้นะ ฉันมีทุกวิชาเลยล่ะใน iPad เครื่องนี้ ฉันขอดูด้วยสิ แน่นอน เอาไปสิ เจ๋ง เธอจดทุกอย่างไว้ในนี้ด้วยเหรอ มันล้ำเลิศมากเลย นั่นมัน iPad ที่มีราคาสูงที่สุดเลยตอนนี้ โกลดี้ทำไมถึงได้รวยแบบนี้นะ เจ๋งจังเลยฮะ ดูเพชรรอบๆ iPad นี่สิ แต่ฉันไม่ชอบมันหรอก ฉันใช้สมุดของฉันดีกว่า ขอบใจนะ ตอนนี้สาวๆ ก็ทำงานกันต่อ ช่างเป็นภาพที่ดูน่ารักกันจริงๆ โกลดี้เธอไม่ได้นอนพักผ่อนให้เพียงพอเท่าไหร่นี่ผมฉันยังติดกับเงินพวกนี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ยโอ้นั่นมันจดหมายอะไรวางอยู่ที่ชั้นวางนะจดหมายเชิญไปงานพรอมนี่นาวันนี้แล้วเหรอฉันใส่เสื้อผ้าชุดเดิมไม่ได้เด็ดขาดต้องไปร้านตัดชุดซะแล้วสิ งานพรอมกำลังเป็นไปได้ด้วยดีทุกๆคนต่างเต้นแล้วก็สนุกด้วยกันเมื่อไหร่โกดี้จะมาสักทีนะ ไงทุกคนโทษทีที่มาช้านะโกลดี้เธอสวยตลอดเลยนะเนี่ย <gasps> ฉันว่าวันนี้เธอดูดีสุดๆเลย ขอบใจที่ชมนะทุกคนโกลดี้เรารู้ว่าเธอเนี่ยมีเสียงที่ดีมากเธอช่วยร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหมได้สิ เยี่ยมมาก นี่ทุกคนลืมโทรศัพท์รุ่นเก่าแบบนี้กันหรือยังติดรูปที่ปิ้นเพื่อเพิ่มชั้นโดยใช้กระดาษแข็ง ระบายตรงข้างๆนำลูกปัดสีดำมาติดเป็นเลนของกล้อง อย่าลืมติดเสาอากาศของโทรศัพท์ด้วยนะเราจะติดมันยังไงดีนะก็เทปไงล่ะตอนนี้ก็แขวนไว้ที่คอแบบนี้จะได้ไม่หายใครนะฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลยเดี๋ยวฉันกำลังไปวันนี้แหละเป็นวันที่ฉันจะทำงานในวันแรกเฮ้ยฉันต้องใส่ชุดแบบนี้ไปทำงานจริงๆเหรอเนี่ย นี่เธอช่วยร้องเพลงต่อได้มะเธอนะเดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องรอให้โพลี่มาถึงที่นี่ก่อนนะเธอเรียกฉันมาฉันมาเมื่อไหร่เธอจะร้องเพลงต่อล่ะเราอยากจะได้ยินเสียงเธอร้องเพลงทั้งคืนเลยงั้นฉันจะถ่ายต่อก็แล้วกันนะ
Wow.
โพลี่เธอช่วยเราไว้แท้ๆเลยวันนี้เธอสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้แหละนี่เลยชุดครีมพรอมไงล่ะ
Wow.
จริงเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เป็นสิ่งที่ฉันฝันมาตลอดเลยหลังจากนั้นพวกเขาก็สนุกกันในงานพรอมความฝันที่สามารถเป็นจริงได้นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคำอธิษฐานของโพลี่ในบ่อน้ำแต่คำอธิษฐานเกิดขึ้นจริงเพราะโพลี่ต่างหากอย่าลืมติดตามเราเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ชมลาลิลูครั้งหน้านะ